มีแต่บรรดาเพื่อนฝูงนะครับผมที่ทำการเป็นห่วงความรู้สึกนะเขาก็เลยถามตู้ว่าตู้เมียมึงมีชู้เหรอวะ สำหรับแต่งเรื่องจากคอมเมนต์ในคลิปนี้นะครับผมมาด้วยกัน3คอมเมนต์เลยนะครับโดยคอมเมนต์แรกนะครับได้รับยอดถูกใจไปทั้งหมด14หัวใจเลยนะครับผมทำไมมันน้อยจังวะอ๋อน่าจะเป็นเพราะว่าไอคลิปก่อนหน้านั้นเนี่ยเราทำการรีวิวสินค้าไปไงมันก็เลยโดนปิดกั้นมันเห็นตายี่ห้อไม่ต้องสนใจมันถือซะว่าเป็น top เมนต์แล้วกันนะครับมีทั้งหมด14หัวใจนะครับมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12คำด้วยกันนะครับผมน่าจะยาวที่สุดแล้วแหละมีคำว่าตู้มีแฟน1คนชื่อปารีณาแต่ปารีณามีชู้ชื่อป้อมไอ้คำว่าตู้เนี่ยถ้าเดาไม่ผิดนะน้องมันน่าจะใส่คำว่าตู่แต่มันใส่สระผิดก็เลยแปลคำว่าตู้เพราะฉะนั้นนะครับผมอันนี้น้องเขาใส่ผิดนะเราจะไม่แต่งคำอะไรที่มันไม่มีในสิ่งที่น้องเขากำหนดนะน้องเขาแต่งคำว่าตู้มาเราก็จะต้องแต่งคำว่าตู้โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปทำการแต่งเรื่องกันดีกว่านะครับว่าเรื่องนี้เราจะแต่งออกมายังไงบ้าง ตู้เป็นพนักงานโรงงานอยู่โรงงานแกะเม็ดมะม่วงตู้เนี่ยเขามีหน้าที่ในการแกะเม็ดมะม่วงลงถุงตู้เป็นชายโสดไร้แฟนโสดมาได้ประมาณ6ปีแล้วถึงแม้ว่าเรื่องความรักเนี่ยตู้เขาจะห่วยแตกแต่สำหรับเรื่องการงานน่ะตู้เขาเป็นที่หนึ่งเขาได้รางวัลพนักงานดีเด่นมาหลายปีซ้อนจนมีอยู่วันหนึ่งหัวหน้าของตู้เนี่ยพาคนคนหนึ่งมาแนะนำตัวให้ตู้รู้จักเฮ้ยตู้ หนูชื่ออะไรนะไหนลองแนะนำตัวกับพี่เขาสิสวัสดีค่ะหนูชื่อปารีณาค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะมาฝึกงานวันนี้วันแรก ชื่อปารีณาตู้ยังไงก็ฝากดูแลปารีณาด้วยนะสองงานอะไรเขาหน่อยน้องเขาเพิ่งมาวันแรกฝากด้วยนะหลังจากที่ทำการฝากเนื้อฝากตัวอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยตู้ก็ได้พาปารีณาเนี่ยไปทำการ survey ว่าตรงนี้ยังไงอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ของทั้งคู่กันเลยระยะเวลาผ่านไปนะครับผมความสัมพันธ์ก็เริ่มชัดเจนมากขึ้นก็ไปกินข้าวด้วยกันไปเดินเล่นด้วยกันไปดูหนังฟังเพลงถ่ายรูปลงเฟซลงบุ๊กอะไรด้วยกันจนทำให้คนทั้งโรงงานเนี่ยต่างคิดว่าทั้งสองคนนี้เขากำลังคบกันอยู่แต่หารู้ไหมว่าทั้งสองคนนี้ยังไม่ได้เป็นแฟนกันนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่ตู้เนี่ยพยายามจะขอปารีณาเป็นแฟนปารีณาก็จะปฏิเสธด้วยกับการที่บอกว่าดูๆกันไปก่อนลองเป็นเพื่อนกันไปก่อนอะไรประมาณนี้แล้วมีอยู่ช่วงนึงนะครับผมในช่วงนั้นเนี่ยปารีณาเนี่ยเขาได้ทำการลาป่วยอยู่แล้วจู่ๆนะครับผมที่โรงงานของเขาเนี่ยก็มีคนเอาดอกไม้เนี่ยมาส่งให้ปารีณาข้อความในการ์ดบนดอกไม้เนี่ยเขียนว่าหายไวๆนะครับที่รักของพี่เป็นเท่านั้นครับผมเมื่อตู้เนี่ยรู้เรื่องราวนี้ก็ได้เดินไปดูว่าดอกไม้นั้นน่ะใครส่งมาแต่เดินออกมาก็ไม่เห็นแล้วว่าดอกไม้นั้นน่ะมาจากใครมีแต่บรรดาเพื่อนฝูงนะครับผมที่ทำการเป็นห่วงความรู้สึกนะเขาก็เลยถามตู้ว่าตู้เมียมึงมีชู้เหรอวะที่เขาถามแบบนั้นก็เพราะว่าทุกคนในโรงงานเนี่ยต่างเข้าใจว่าตู้กับปารีณาเนี่ยกำลังคบกันอยู่และเมื่อถึงวันที่ปารีณานะครับกลับมาทำงานบรรยากาศในโรงงานนี่ก็เรียกได้ว่าไม่เหมือนเดิมเลยมีแต่สายตาที่แบบว่ามองเอ๊ะอะเอ๊ะอะอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งปารีณาเขาก็รู้สึกได้ว่ามีทุกคนเนี่ยมองเขาแปลกไปนะเขาก็เริ่มถามตู่ว่านี่ตู่ตอนที่เราไม่สบายอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าทำไมคนในโรงงานเนี่ยมองเราแปลกจัง ตู่เขาก็ได้ทำการเล่าเรื่องราวอะไรทุกอย่างให้ฟังนะครับ แล้วเขาก็ถามกับปารีณาว่าเราถามเธอจริง ๆ เธอมีแฟนแล้วใช่ไหมเธอถึงปฏิเสธไม่ยอมคบกับเรา เมื่อปารีณาได้ยินแบบนั้นนะครับผมเขาก็เกิดความโมโหขึ้นมานะครับเขาก็ได้ทำการลุกขึ้นมากลางโรงอาหาร และเขาก็ตะโกนออกไปว่านี่ทุกคนคะ ถ้าทุกคนสงสัยก็อยากรู้อะไรอ่ะทุกคนมาถามเราตรงๆก็ได้นะ ไม่ใช่พากันมามองแบบนี้เรารู้สึกไม่ดีเลย
ผู้ชายที่ส่งดอกไม้มาให้เราอ่ะเขาเป็นพี่ชายเราเอง เปิดร้านอยู่แถวนี้ เขารู้ว่าเราป่วยเขาก็เลยส่งดอกไม้มาเยี่ยม
และอีกอย่างหนึ่งนะตู้ ถ้ามีคนเข้าใจผิดอ่ะเธอก็แก้ต่างให้เราหน่อยสิ ไม่ใช่เธอปล่อยให้มันเลยตามเลย และเธอรู้อะไรไหม อีกอย่างหนึ่งอ่ะที่เราไม่ยอมคบกับเธออ่ะก็เพราะว่าเราอ่ะไม่ใช่ผู้หญิง ชื่อปารีณาเป็นชื่อของเราก่อนที่เราจะแปลงเพศก่อนหน้าเนี่ยเราชื่อป้อมเราเป็นผู้ชาย เธอรู้แบบนี้แล้วเธอจะรับได้หรือเปล่าล่ะ หลังจากที่คนทั้งโรงงานนะครับได้รู้ว่าปารีณาเนี่ยแท้จริงแล้วเนี่ยเขาไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนก็ต่างพากันอึ้งเหลือไว้แต่เพียงตู้อย่างเดียวนะครับผมตู้เนี่ยเขาก็ได้ทำการลุกขึ้นมาและเขาก็พูดกับปารีณาว่า รับได้สิทำไมจะรับไม่ได้ที่เราชอบเธอก็เพราะว่าเธอเป็นเธอ ไม่ว่าเธอจะเป็นเพศอะไรเราก็รับได้หมด อีกอย่างหนึ่งอ่ะเธอไม่เคยสงสัยเลยเหรอว่าเราอ่ะมีเบอร์โทรศัพท์ของเธอได้ไง เรารู้ตั้งแต่วันแรกแล้วว่าเธอเป็นผู้ชาย แต่ว่าเราอ่ะรักเธอไปแล้วให้ทำยังไงได้ โอ้ยนี่เขาเรียกว่าเป็นแบบ ความรักชิ้นใหม่เลยนะครับผมนี่ถ้าสมมติแบบมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงๆนะเรียกได้ว่า ยังไงเดียคือมันเป็นความรักที่แบบน่ายินดีมากๆเลยอะเอายังไม่จบ หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่ตู้เนี่ยเขาได้ทำการแบบว่าโอ้โหประกาศแบบนั้นไปเขาก็ได้ทำการขอปารีณาคบนะครับต่อหน้าพนักงานโรงงานนับร้อยกันเลยทีเดียวครับผมเรื่องทั้งหมดก็จบไปได้ด้วยดีอย่าง happy ending เลยนะครับโอ้โห เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความรักนี่ไม่มีพรมแดนสามารถก้าวข้ามได้ทุกอุปสรรค ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เรื่องที่2กันเลยดีกว่านะครับสำหรับเรื่องที่2นะครับผมมียอดถูกใจเยอะมากมียอดถูกใจทั้งหมด 3,412 ถูกใจกันเลยทีเดียวมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มีทั้งหมด 9 คำนะครับผมสำหรับ 9 คำนี้นะครับผมได้ไปดูสาเหตุมาแล้วว่าทำไมมันถึงมียอดถูกใจเยอะขนาดนี้มันจะเป็นเพราะว่าที่น้องเขาหมายถึงเนี่ยมันจะมีคำว่า ตูนกับคำว่าราชาหล่อเท่เนี่ยมันน่าจะเป็นคนดังใน TikTok เนี่ยแหละแต่ว่าในที่นี้นะครับน้องเขาเนี่ยได้ทำการแยกคำออกมานั่นก็คือมันจะมีคำว่าพี่มีตูนมีชื่อว่าราชาหล่อเท่ไปทะเลมีลูกด้วยกันเพราะฉะนั้นนะครับผมสไตล์ในการเล่าเรื่องของเรานะถ้าสมมุติว่าคำไหนที่มันแยกเนี่ยเราก็จะต้องแยกเรื่องออกมาคำไหนที่มันติดกันมันก็จะกลายเป็นคำคำเดียวกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอันนี้เราก็จะลองไปแต่งให้มันแบบว่าเป็นแบบแหวกทางเลยรู้เลยว่าคอมเมนต์เนี่ยอยากจะแต่งให้มันออกแบบสองคนนี้เขาเป็นประมาณแบบว่าได้คบกันอะไรแบบนี้แต่เราจะไม่แต่งแบบนั้นเราจะแต่งเรื่องราวชิ้นใหม่ขึ้นมา นายแจนแล้วก็นายมีเนี่ยลูกผู้พี่ลูกผู้น้องสองคนนี้เขามีความสนิทชิดเชื้อกันมากเขาสนิทกันตั้งแต่ตอนเด็กๆตั้งแต่สมัยที่การ์ตูนเรื่องดังที่มีชื่อว่ามหัศจรรย์สาวน้อยพริตตี้เคียวเนี่ยยังทำการฉายออกอากาศอยู่ก็น่าจะประมาณหลายสิบปีแล้วแหละด้วยความสนิทชิดเชื้อของทั้งสองคนนี้นะครับผมก็เลยทำให้ความรู้สึกเนี่ยแปรเปลี่ยนจากลูกผู้พี่ลูกผู้น้องก็กลายเป็นคู่รักกันในที่สุดในทีแรกทั้งคู่เนี่ยก็ได้ทำการเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาบรรดาญาติๆนะครับผมแต่ถ้าว่าบรรดาญาติๆนะครับผมก็ไม่เห็นดีไม่เห็นงามด้วยแต่ด้วยอำนาจของความรักที่เปรียบเสมือนว่ามีพระราชาเนี่ยมาออกคำสั่งเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่มันไม่สามารถที่จะเป็นไปได้มันก็เป็นไปได้ครับผมนายแจนและก็นายมีเนี่ยเขาก็เลยได้ทำการตัดสินใจแต่งงานกันครับผมโดยที่ไม่แคร์คำติติงของญาติๆเลยนะครับ
ณวันแต่งงานนะครับทั้งคู่ก็แต่งตัวสวยสง่าหล่อเท่
สุดท้ายแล้วงานแต่งของทั้งคู่ก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับผมแล้วทั้งสองเนี่ยก็มีแผนที่จะไปทะเลบางแสนเพื่อทำการไปฮันนีมูนกันหลังจากเสร็จสิ้นงานฮันนีมูนเรียบร้อยแล้วนะครับผมทั้งสองคนเนี่ยก็กลับมาอยู่บ้านใช้ชีวิตปกติประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยแจนเนี่ยเขาก็เริ่มมีอาการผิดปกติเริ่มเหม็นอาหารเริ่มแบบว่าอ้วกเริ่มอาเจียนนะครับผมนายมีเนี่ยก็เลยพาแจนเนี่ยไปหาหมอและสุดท้ายทั้งคู่ก็ได้รับข่าวดีว่าเขาทั้งสองคนเนี่ยกำลังที่จะมีลูกด้วยกันสำหรับเรื่องนี้นะครับก็สอนให้รู้ว่าไปเสม็ดได้แค่เสร็จแต่ถ้าอยากได้เด็กต้องไปบางแสนเลยนะจ๊ะ <laughs> ไปเสม็ดได้แค่เสร็จแต่ถ้าอยากได้เด็กไปบางแสนท้องเลยโอเคครับผมเรื่องที่2ก็จะประมาณนี้นะครับคำไม่ยาวมากเรื่องก็จะสั้นๆหน่อยส่วนสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของ อันนี้ไม่ใช่ top เมนต์ดิอันนี้ไม่ใช่เรื่องราวของ top เมนต์คือว่าหลังจากที่ลงคลิปไปเนี่ยผ่านไปประมาณ20คลิปใน TikTok แล้วเนี่ย มันก็มีน้องๆที่แบบว่าโหพี่บังทำไมพี่บังเอาแต่แบบพวก top เมนต์น่ะแล้วคนที่ไม่ได้ top เมนต์น่ะคนที่แบบว่าพิมพ์ไปแต่ไม่ได้เมนต์น่ะมันก็เลยแบบเหมือนกับน้อยเขาน้อยใจอะเนาะไอเราก็เลยไปหยิบยกคอมเมนต์ที่แบบว่าไม่มีคนถูกใจเลยอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในคลิปที่ไม่มีคนถูกใจเลยนะครับผมจะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7มีด้วยกันทั้งหมด7คำด้วยกันนะครับมีคำว่าพี่บังกินขี้จนท้องเสีย ก็ไม่แปลกใจหรอกไม่ <laughs> มันเป็นคอมเมนต์ที่เชิงกวนตีนมากกว่านะครับผมโอเคเดี๋ยวทั้งหมด7คำนี้เราจะออกไปแต่งเป็นเรื่องเป็นราวแบบว่า อันนี้อยากจะได้เรื่องราวแบบที่มันซึ้งๆหน่อยละกันโอเคเดี๋ยวเราลองไปแต่งเรื่องราวสุดท้ายเรื่องนี้กันเลยดีกว่านะครับ พี่เอและน้องซีสองพี่น้องอดีตลูกชายของมหาเศรษฐีหลังจากที่พ่อของเขาเนี่ยได้เกิดอุบัติเหตุมิหนำซ้ำนะครับผมธุรกิจก็ถูกโกงแล้วก็ถูกฮุบไปจนทำให้ชีวิตของพี่เอแล้วก็น้องซีเนี่ยเกิดความลำบากอย่างมากต้องผันตัวไปเป็นเด็กเก็บขยะนะครับผมมีอาชีพในการเก็บของเก่าขายเก็บขวดเก็บกระดาษเก็บอะไรพวกนี้หาเงินเล็กๆน้อยๆบรรเทาแล้วก็จุนเจือชีวิตของตนเองไปขนาดบ้านของทั้งสองคนเนี่ยก็เรียกได้ว่าหลังคาเนี่ยจะใช้ฟิวเจอร์บอร์ดในการบังแดดบังฝนกันเลยทีเดียวส่วนอาหารการกินนะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับผมส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นอาหารจากกองขยะอาหารจากในถุงที่เขากินเหลือแล้วซึ่งแน่นอนครับผมอาหารพวกนี้นะครับมันก็จะมีพวกขี้ดินขี้เลนหรือว่าขี้โคลนอะไรเนี่ยติดมาบ้านปะปายแต่ด้วยความที่ทั้งสองคนเนี่ยพยายามที่จะเก็บเงินทั้งสองคนนี้ไม่ได้ไม่มีเงินนะครับผมเขามีเงินที่ เก็บขยะขายได้ขายอะไรได้เนี่ยแต่เขาสองคนเนี่ยเลือกที่จะเก็บตังค์ส่วนนี้เอาไว้เพื่อที่จะไปทำการเช่าบ้านสงเคราะห์อยู่ เพื่อที่จะได้พ้นจากบ้านหลังนี้สักที ก็นั่นแหละครับในเมื่ออาหารที่เขาไปหามาได้ในกองขยะในถังขยะเนี่ยมันเต็มไปด้วยขี้เลนขี้โคลนเนี่ยก็เลยทำให้พี่เอเนี่ยจะต้องเอาไปล้างน้ำแล้วก็คัดแยกส่วนที่ยังดีหรือว่ายังไม่ค่อยมีกลิ่นเนี่ยให้น้องซีกิน ส่วนที่อันไหนมันเริ่มมีกลิ่นแล้ว หรือว่าหน้าตาเริ่มไม่น่ากินแล้ว หรือว่าพูดง่ายๆ ก็คือมันเสียแล้วนั่นแหละพี่เอเนี่ยเขาก็จะรับหน้าที่ในการเป็นคนกินเองก็คือรักน้องมากๆ จนระยะเวลาผ่านไปนะครับแน่นอนว่าร่างกายของคนเราเนี่ยถ้ากินของไม่ดีกินของเสียเข้าไปเนี่ยแล้วร่างกายสุขภาพเนี่ยมันจะดีได้อย่างไรถูกไหมครับทุกคน ตอนนั้นนะครับมันก็เลยทำให้พี่เอของเราเนี่ยเกิดอาการล้มป่วยท้องเสียท้องร่วงอยู่เป็นเวลานาน จนท้ายที่สุดแล้วนะครับผมพี่เอเขาก็ไม่สามารถที่จะทนได้ต่อไป เขาก็เสียชีวิตลงในที่สุด และในวันที่เขาเสียชีวิตนะครับผมก็เป็นวันที่เงินในบัญชีของทั้งคู่เนี่ยสามารถที่จะเอาไปเช่าบ้านสงเคราะห์อยู่ได้ แต่ถ้าว่านะครับในตอนนั้นเนี่ยสำหรับน้องซีแล้วเขาไม่ได้อยากที่จะอยู่บ้านหลังนี้แล้ว เขาเพียงแต่อยากจะได้ชีวิตพี่ชายของพี่เขากลับมา แต่ท่านนั่นแหละครับถึงแม้ว่าเราจะมีเงินทองมากมายเพียงใด แต่ว่าเงินทองนั้นก็ไม่สามารถเอาไปแลกชีวิตใครกลับมาได้ เรื่องนี้นะครับสอนให้รู้ว่าต่อให้เรามีเงินทองมากมายแค่ไหน เราก็ไม่สามารถที่จะเอาไปซื้อชีวิตของคนที่เรารักกลับมาได้นะครับ เรื่องนี้เรียกได้ว่าน่าสงสารน้องซีมากเลยนะ พ่อแม่ก็ตายธุรกิจก็ถูกโกงอีก โอ้โหมีพี่ชายคนเดียวพี่ชายก็ต้องเสียสละชีวิตตัวเองอีกเพื่อให้ตัวเองอยู่สบายนะครับผมสุดท้ายแล้วเรื่องราวเป็นยังไงต่อก็เอาไปแต่งกันเองนะครับ อยากให้เรื่องราวมันออกมาแบบไหนก็ตามสบายเลยครับผม <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ลงด้วยนะครับ แล้วถ้าหากใครอยากจะมีส่วนร่วมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย จะให้แต่งเป็นคำอะไร เดี๋ยวผมจะเอามาแต่งเป็นเรื่องราวแล้วก็ลงคลิปในคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย